วันนี้ทางนกฮูกจะพาไปเปิดแฟ้มของ Godzilla Monsterverse พาไปรู้จักกับราชาตัวนี้และเรื่องราวการเดินทางจนถึงเหตุการณ์ล่าสุดของมัน เอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ Godzilla และคอมิก เพื่อความอรรถรสในการรับชมภาพยนตร์ Godzilla ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รับชมภาพยนตร์ก่อน ถ้าท่านใดพร้อมที่จะรับฟังกันแล้ว ก็ก้าวขากันเข้ามากับแฟ้ม Godzilla Godzilla หรือโกจิระเป็นภาพยนตร์สัตว์ประหลาดยักษ์ของทางฮอลลีวูดที่ออกฉายในปี สองพันสิบสี่ กำกับโดยคุณแกเร็ธ เอ็ดวาร์ด และเขียนบทโดยคุณแม็ก โบเลนสไตน์ story โดยคุณเดวิด คัลลาแฮม ผลิตโดย Legendary Picture เป็นภาพยนตร์ลำดับที่หนึ่งและยังเป็นการเปิดจักรวาล Monsterverse เจ้า Godzilla หรือ Godzilla Legendary เป็นการสร้างของทางฮอลลีวูดอีกครั้ง โดยครั้งนี้ได้มีการเคารพต้นฉบับมากขึ้น ไม่เหมือนเวอร์ชั่นก่อนของทางไทยสตาร์ ถือว่าทาง Legendary ได้ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี เพื่อที่ตอบโจทย์แฟนๆของราชาตัวนี้ Godzilla ประสบความสำเร็จในบ็อกซ์ออฟฟิศและนำไปสู่การพัฒนาแฟรนไชส์ Monsterverse ที่พวกเราได้รับชมกันในปัจจุบัน และยังมีแผนการสร้างอีกจำนวนมาก ทั้งซีรีส์ที่มุ่งเน้นองค์กรโมนาดและภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง Godzilla X Kong The New Empire ในเหตุการณ์จะอยู่ในช่วงของ Godzilla Awakening Godzilla ในช่วงยุคเพอร์เมียน ถือว่าเป็นหนึ่งในนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร มักจะทำหน้าที่รักษาสมดุลของระบบนิเวศในยุคดึกดำบรรพ์ ศัตรูตามธรรมชาติของ Godzilla ได้แก่ชิโนมุระและพวกมุโตะ ผู้ฟังทราบกันไหมครับว่า ชื่อมุโตะเป็นแค่ชื่อเรียกย่อเท่านั้น ชื่อเต็มของมันก็คือ Massive Unidentified Terrestrial Organism สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถระบุได้ เมื่ออุกกาบาตพุ่งชนโลกระหว่างการต่อสู้ของก็อดซิลล่าและชิโนมุระ ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ก็อดซิลล่าและไททันตัวอื่นๆต้องถอยลงใต้ดินและดูดซับพลังงานความร้อนใต้พิภพจากแกนกลางของดาวเคราะห์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งก็อดซิลล่าและชิโนมุระถูกดึงดูดให้ตื่นขึ้นด้วยรังสีจำนวนมหาศาลที่ปล่อยออกมาจากการทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมา ก็อดซิลล่าที่ใช้เวลาหลายทศวรรษเพื่อตามล่าชิโนมุระ เมื่อชิโนมุระมีขนาดและพลังที่เพิ่มมากขึ้น มันต้องการที่จะทำลายระบบนิเวศทางธรรมชาติ รัฐบาลสหรัฐและญี่ปุ่นได้จัดตั้งหน่วยงานที่เรียกว่าโมนาดเพื่อศึกษาและค้นหาก็อดซิลล่าและตัวชิโนมุระ เพื่อเก็บการดำรงอยู่ของพวกมันไว้เป็นความลับไม่ให้คนทั้งโลกรู้ถึงการมีอยู่ของพวกมัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โมนาดร่วมมือกับทหารอเมริกาล่อก็อดซิลล่าและชิโนมุระขึ้นฝั่งที่เกาะบิกินี ทางกลุ่มทหารได้ติดตั้งระเบิดไฮโดรเจนขนาด ห้าสิบ เมกะตัน และปิดข่าวครั้งนี้ว่าเป็นการทดสอบระเบิดที่เรียกว่าแคสเทิลบาโว ในขณะที่ชิโนมุระกลายเป็นไอจากแรงระเบิด ก็อดซิลล่าที่รอดชีวิตและกลับไปพักผ่อนในที่ของมัน เมื่อภัยคุกคามได้หมดลงไป โมนาดยังคงปฏิบัติภารกิจต่อหลังจากเหตุการณ์นี้ คอยตามหาและสอดส่องศึกษาเหล่าไททันทั่วโลก และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โมนาดได้เข้าสำรวจสเกลไอแลนด์ หลังจากเหตุการณ์ในสเกลไอแลนด์ ได้กลับมาค้นคว้าและศึกษาไททันอีกครั้ง รวมถึงก็อดซิลล่า เหตุการณ์ในภาพยนตร์ Godzilla สองพันสิบสี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนงานเหมืองในฟิลิปปินส์ได้ขุดค้นพบโครงกระดูกขนาดใหญ่ของไททันโบราณ ที่รู้จักกันในชื่อดากอน เป็นการขุดค้นพบโดยไม่ได้ตั้งใจ และได้เผลอปล่อยตัวอ่อนมุโตะตัวผู้ออกมา มุโตะได้ขุดหลุมขนาดใหญ่ให้เป็นโพรงและเดินทางไปที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเมืองเจนจิระประเทศญี่ปุ่น สร้างดักแด้รอบๆเครื่องปฏิกรณ์ ได้มีการอพยพผู้คนและกักกันเมืองโดยอ้างว่าเมืองนี้มีรังสีอันตราย โดยที่แท้จริงแล้วต้องการจะศึกษาและค้นคว้าเกี่ยวกับมุโตะ ในปี สองพันสิบสี่ มุโตะกินพลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์จนเสร็จสิ้นและหลบหนีไปที่โฮโนลูลู ก็อดซิลล่าปรากฏตัวและเผชิญหน้ากับมันที่สนามบินนานาชาติ พิสูจน์ให้โลกรู้ว่าสัตว์ประหลาดมีอยู่จริง มุโตะหนีไปได้แต่ก็อดซิลล่าก็ยังคงไล่ตามมันไปที่อเมริกา มุโตะตัวเมียได้ซ่อนสปอร์ของมันเอาไว้ ก็อดซิลล่าต่อสู้กับมุโตะทั้งสองตัวในซานฟรานซิสโก เพื่อหยุดยั้งพวกมันไม่ให้แพร่พันธุ์ไปทั่วโลก และได้รับชัยชนะหลังจากการต่อสู้กับมุโตะทั้งสอง เหตุการณ์ใน comic Godzilla Aftershock การตายของพวกมุโตะได้ปลุกให้มุโตะพามตื่นขึ้น ซึ่งมันได้ออกมาตามหาก็อดซิลล่าเพื่อที่จะได้วางไข่ตัวอ่อนไว้ที่ก็อดซิลล่าเหมือนที่เคยทำกับดากอนเมื่อครั้งอดีต ก็อดซิลล่าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเผชิญหน้าหลายครั้งกับมุโตะพามและเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่การแทรกแซงของโมนาดทำให้มุโตะพามหยุดชะงักนานพอที่จะให้ก็อดซิลล่าฉวยโอกาสและจัดการมันลงได้ Godzilla King of the Monsters ออกฉายในปี สองพันสิบเก้า กำกับโดยคุณไมเคิล โดเฮอร์ตี้ เขียนบทโดยแซค ชิลด์ story โดยแม็ก โบเลนสไตน์ พร้อมด้วย visual effect โดยกิโยม โรเชลอน เหตุการณ์ใน Godzilla King of the Monsters แม้ว่า Godzilla จะไม่ปรากฏให้เห็นถึง ห้า ปี แต่โมนาดคอยติดตามและเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวของ Godzilla อยู่ตลอด โมนาดได้สร้างสถานีไว้ใต้ทะเลบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาใกล้กับที่อยู่ของ Godzilla Godzilla เห็นดังนั้นจึงได้เข้าใกล้สถานีโดยเปล่งแสงออกมาเป็นระยะเพื่อเป็นการขู่ จากนั้นมันได้ว่ายไปยังแอนตาร์กติกาอย่างรวดเร็ว ที่นั่นเองอลันโจนาผู้ก่อการร้ายเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและด็อกเตอร์เอมมารัสเซล จากโมนาด กำลังเตรียมแผนการปลุกไททันที่หลับไหลอยู่ทั่วโลก โดยเริ่มจากมอนสเตอร์ซีโร่หรือคิงกิโดรา คิงกิโดราได้ตื่นขึ้นและโจมตีใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใกล้ตัวมัน ก็อดซิลล่าที่ได้มาถึงได้เข้าต่อสู้กับคิงกิโดราที่แอนตาร์กติกา คิงกิโดราบินหนีไปและหายไปในพายุโซนร้อน ก็อดซิลล่าได้ติดตามคิงกิโดราไปจนถึงอิสลาเดมาราประเทศเม็กซิโก ที่นั่นเองโรแดนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาและเข้าต่อสู้กับคิงกิโดรา คิงกิโดราสามารถเอาชนะโรแดนลงได้ ก็อดซิลล่าที่ตามมาถึงก็ได้ลากคิงกิโดราลงไปต่อสู้ใต้มหาสมุทรและได้กัดจนหัวซ้ายของคิงกิโดราขาด ในช่วงนั้นเองได้มีการใช้ออกซิเจนเดสตรอยเออร์เพื่อจัดการกับไททันทั้งสอง ก็อดซิลล่าถูกทำให้อ่อนแรงลงและถอยกลับไปที่รังของมัน ในขณะที่คิงกิโดราไม่ได้รับผลกระทบใดๆ และได้งอกหัวออกมาใหม่ก่อนที่จะปลุกไททันทั้งหมดทีเดียวที่กระจายอยู่ทั่วโลกให้ตื่นขึ้น มอทธาปรากฏตัวและได้ชี้ทางไปยังทัพของก็อดซิลล่าให้กับโมนาด ในเหตุการณ์นี้เอง ดอกเตอร์อิชิโร่เซริซาวะได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อจุดชนวนนิวเคลียร์ที่ทำให้ก็อดซิลล่ามีแรงกลับขึ้นมาอีกครั้ง ก็อดซิลล่าและมอทธาเผชิญหน้ากับคิงกิโดราและโรแดน ในขณะที่มอทธาทำให้โรแดนไม่สามารถต่อสู้ได้ ในส่วนของคิงกิโดราที่ต่อสู้กับก็อดซิลล่าและเกือบที่จะฆ่าก็อดซิลล่าลงได้ มอทธาที่เห็นดังนั้นจึงเข้ามาปกป้องจนมันได้ตายลงไป พลังงานของมอทธาได้ซึมซับเข้าสู่ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าได้เปลี่ยนร่างเป็นเบอร์นิ่งก็อดซิลล่าที่ทรงพลัง และเผาไหม้คิงกิโดราจนจัดการมันลงได้ หลังจากจบศึกก็อดซิลล่าถูกรายล้อมไปด้วยไททันตัวอื่นๆ และยอมรับมันเป็นจ่าฝูงตัวใหม่แทนคิงกิโดรา เหตุการณ์ใน comic Godzilla Dominion หลังจากจบศึกกับคิงกิโดรา ก็อดซิลล่าได้ทำหน้าที่ของมันและตามหาบ้านใหม่ไปด้วย จากเหตุการณ์ใน King of Monsters ทำให้ก็อดซิลล่าสูญเสียที่อยู่อาศัย ก็อดซิลล่าคอยห้ามศึกของไททันตัวอื่นที่แย่งอาณาเขตที่อยู่อาศัยกัน การเข้าไปช่วยเหลือไคจูที่ถูกมนุษย์เข้ามาจับหรือทำร้าย ทั้งการห้ามศึกระหว่างสเกลล่ากับหน่วยยามฝั่งสหรัฐ การขับไล่อัมฮูลุกที่บุกรุกอาณาเขตของเบเฮมอธ และการช่วยนากิกะจากผู้ก่อการร้าย ก็อดซิลล่าได้ดำลงไปใต้มหาสมุทรจนได้มาพบกับรังเก่าของมัน เมื่อครั้งอดีตเคยถูกคู่ปรับโบราณไล่ออกมาจากที่อยู่ของมัน แต่ก็ต้องมาเผชิญหน้ากับเจ้าของที่อยู่ใหม่ นั่นก็คือเทียแมท ก็อดซิลล่าสามารถสยบเทียแมทลงได้ และบังคับให้นางยอมถอยออกไป และยึดที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยปัจจุบันของมัน ก่อนที่ก็อดซิลล่าจะพักผ่อนในพื้นที่ตรงนี้ Godzilla versus Kong ออกฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำกับโดยอดัมวินการ์ด เขียนบทโดยเอริกเฟียสัน และแม็กโบเลนสไตน์ story โดยเทอร์รี่ ลอสซิโอ ไมเคิล โดเฮอร์ตี้ แซคชิล เหตุการณ์ใน Godzilla versus Kong ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อดซิลล่าสัมผัสได้ถึงสัญญาณบางอย่างที่เป็นภัยต่อพวกไททัน มันจึงได้เข้าโจมตีเอเปกไซเบอร์เนติก และโรงงานของเอเปกที่กระจายอยู่ทั่วทุกที่ ในเหตุการณ์นี้เองทำให้มนุษย์บางส่วนเชื่อว่าก็อดซิลล่าเป็นศัตรูกับมนุษย์ เอเปกได้มีการทำภารกิจร่วมกับโมนาดเพื่อเดินทางสู่ฮอลโลเอิร์ธ จุดหมายเพื่อพาคองหาบ้านใหม่ ก็อดซิลล่าที่รับรู้ถึงคองที่ถูกพาออกมาจากนอกอาณาเขต มันจึงได้เข้าต่อสู้กับคองที่มหาสมุทรแทสมัน ก็อดซิลล่าเกิดทำให้คองจมน้ำตายก่อนที่กองเรือจะช่วยเหลือคองเอาไว้ ในที่สุดก็อดซิลล่าหยุดโจมตีคองและหายไปในมหาสมุทร ในส่วนของคองถูกย้ายไปทางอากาศแทน เพื่อเลี่ยงการปะทะกับก็อดซิลล่า คองที่ได้มาถึงปากทางเข้าสู่ฮอลโลเอิร์ธและได้พุ่งตรงเข้าไป ในเหตุการณ์นี้ได้มีพวกวอลแบทเข้าจู่โจม แต่ก็ถูกคองจัดการลงได้อย่างง่าย คองที่ได้มาถึงฮอลโลเอิร์ธตรงจุดบริเวณวิหารโบราณ โดยถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ จะเห็นว่ารอบบัลลังก์เรียงด้วยอาวุธที่ทำมาจากครีบหลังของก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าที่มุ่งตรงมาที่ฮ่องกง เพราะจับสัมผัสได้ถึงบางอย่าง ที่นี่เอง เอเปกได้นำเอาชิ้นส่วนเหล็กต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่วโรงงานมาสร้างเป็นเมกะก็อดซิลล่า ส่วนประกอบสำคัญของเมกะก็อดซิลล่าในภาคนี้ก็คือหัวของกิโดราที่ถูกกู้ได้แล้วนำมาขายให้กับเอเปก โดยเอเปกที่ได้ขับยานตามคองและโมนาดมา มีจุดประสงค์แฝงนั่นคือการกู้คืนแหล่งพลังงานที่สามารถจ่ายให้กับเมกะก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าได้มาถึงและปล่อยลำแสงใส่พื้นโลก ตรงจุดที่คองนั่งอยู่บริเวณฮอลโลเอิร์ธ ทำให้ไททันทั้งสองเข้าต่อสู้กัน คองนำอาวุธที่ทำมาจากครีบหลังของก็อดซิลล่าเข้าโจมตี แต่ก็อดซิลล่าก็สามารถเอาชนะคองลงได้ และทำให้มันยอมสยบต่อราชา ในช่วงเวลานั้นเอง เอเปกได้ทำการเปิดใช้งานเมกะก็อดซิลล่าด้วยพลังงานใหม่ มันเกิดอาการคลุ้มคลั่งและออกมาทำลายเมือง และเข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าที่เหนื่อยจากการต่อสู้กับคอง จึงทำให้มันไม่สามารถเอาชนะเมกากอดซิลล่าลงได้ ก็อดซิลล่าที่จะถูกเมกากอดซิลล่าฆ่าได้รับการช่วยเหลือจากคองที่ฟื้นแรงกลับมาจากการร่วมมือของมนุษย์ ไททันทั้งสองได้ร่วมมือกันจัดการกับเมกากอดซิลล่าลงได้ ก็อดซิลล่าได้ปล่อยให้คองอยู่ที่ Hollow Earth และตัวของมันก็ได้ว่ายน้ำจากไป และนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดของก็อดซิลล่า ในปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนจะได้พบกับภาคต่อของ Godzilla X Kong The New Empire Atomic Breath ของ Godzilla Monsterverse ในช่วงแรก ลำแสงจะดูไม่ค่อยแรงเท่ากับของทางฝั่งญี่ปุ่น หลังจากนั้นได้มีการปรับลำแสงทำให้ดูแรงขึ้น การต่อสู้กับมุโตะมีการใช้ท่านี้น้อยมากถ้าเทียบกับการต่อสู้กับคิงกิโดราและคอง ในภาค Godzilla versus Kong ดวงตา เหงือก และภายในปากของมันจะเรืองแสงเป็นสีน้ำเงินในขณะที่ใช้ Nuclear Blast ของ Godzilla มีการเปิดเผยใน comic Godzilla Aftershock ที่ใช้ในการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกับมุโตะพาม เป็นพลังงานคลื่นความร้อนที่ปล่อยออกมาในการต่อสู้กับคิงกิโดราในช่วงท้าย มีความทนทานสะเทือนน้ำสะเทือนบก ทนต่อการโจมตีได้ในระดับหนึ่ง ก็อดซิลล่าแม้ว่าจะมีคู่ต่อสู้ที่น่ากลัว แต่ก็แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนบางอย่าง เหงือกบนคอของมันดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อน แสดงให้เห็นเมื่อมันถอยหลังด้วยความเจ็บปวดหลังจากการถูกยิงตรงเข้าที่เหงือก ความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้กับมุโตะทั้งสองตัวทำให้มันนอนพักอยู่บนฝั่ง หรือเหตุการณ์ใน God versus Kong หลังจากที่ก็อดซิลล่าระเบิดโพรงเข้าไปใน Hollow Earth ทำให้ก็อดซิลล่าสูญเสียแรงไปมาก ทำให้มันลำบากในการต่อสู้กับเมกากอดซิลล่า ในส่วนของ concept art มีการออกแบบที่หลากหลาย การออกแบบช่วงแรกที่คล้ายกับไดโนเสาร์ ทั้งคาโนโทรัสและทีเร็ก บางร่างมีลักษณะคล้ายอีกัวนา ทั้งการออกแบบที่เหมือนก็อดซิลล่ายุคเฮเซและมิเลเนียม บางดีไซน์ดูน่ากลัวแปลกๆ จนคิดว่าถ้ามันได้ถูกเอามาใช้จะเป็นยังไง บริเวณหน้าของก็อดซิลล่ามีความแปลกและการออกแบบหลากหลาย กว่าจะมาเหมือนในภาพยนตร์ ส่วนของครีบหลังมีดีไซน์ออกมาหลายแบบ คล้ายครีบปลาบางชนิด บางเวอร์ชันก็คล้ายญี่ปุ่น ภาพยนตร์เคยเปลี่ยนหลังของก็อดซิลล่าหลังจากจบภาค สองพันสิบสี่ ในภาค King of the Monster ลักษณะครีบหลังจะเป็นคนละแบบกัน มุโตะการออกแบบช่วงแรกพอดูแล้วคล้ายกับเจ้าแมลงของ Starship Trooper และมีมุโตะเวอร์ชันหนึ่ง Prototype แต่ถึงอย่างนั้นดีไซน์ช่วงหลังจะเป็นแบบภาพยนตร์ทั้งตัวผู้และตัวเมีย คิงกิโดราการออกแบบส่วนหัวของคิงกิโดราจะคล้ายกับมังกร แต่เพราะมันคือสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก ทางทีมงานต้องคิดออกแบบดีไซน์มันออกมาให้แตกต่างจากเวอร์ชั่นเดิม ช่วงแรกหน้าตาจะดูแปลกๆ แต่โดยรวมถือว่าออกมาดี โรแดน ดีไซน์หน้าตาถูกปรับเปลี่ยนจากทางฝั่งญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก มอทธา การเปลี่ยนดีไซน์จากเดิมที่ดูเหมือนผีเสื้อมอสทำให้มีรูปลักษณ์ที่ผสมแมลงหลายชนิด รูปร่างเล็กลง ว่องไวและสวยงาม เบเฮมอธช่วงแรกจะคล้ายช้าง แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนดีไซน์ที่เราเห็นในภาพยนตร์ สเกลล่าคล้ายแมงมุม ดีไซน์ไม่ต่างจากที่ใช้ในภาพยนตร์ เมทูเซราเหมือนกับแรดแต่ก็ถูกปรับดีไซน์จนออกมาอย่างที่เราเห็น คองใช้ดีไซน์เดิมแต่เพิ่มขนาดมันให้พอสู้กับก็อดซิลล่าได้ เมกากอดซิลล่าการออกแบบถือว่าใช้ได้ ไม่ได้แย่ มีสีที่แตกต่างจากในภาพยนตร์เป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายก็ออกแบบมาได้ให้เหมือนในปัจจุบัน วอลแบทการออกแบบโดยรวมถือว่าโอเค ช่วงแรกทำให้บริเวณแผงคอสามารถใช้เดินได้ แต่ก็ถูกเปลี่ยนอย่างที่เห็นในภาพยนตร์ ล็อกคิตเตอร์ดีไซน์คล้ายกับตัวเห็บ ปู หรือแมงมุมผสมหิน เฮลฮอกหน้าตาคล้ายลูกนก มองดูแล้วคล้ายๆกับนกฮูกเหมือนกัน ดักน้องจะคล้ายกิ้งก่าดูแล้วน่ารัก ชิมิดาจะเป็น monster ที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในภาพยนตร์ รูปลักษณ์คล้ายกับแมลง วิธีล่าก็เหมือนกับแมลงช้าง ล็อกมูตอ monster อีกตัวที่ไม่ได้ปรากฏในภาพยนตร์ อาจจะเป็นซากไคจูปริศนาที่นอนตายในตัวอย่างคลิปก็อดซิลล่าปี สองพันสิบสี่ ก็เป็นไปได้ เทโรแดกทิล monster อีกตัวที่ไม่ได้ปรากฏในภาพยนตร์ เป็นการออกแบบของทางทีมงาน ไททันที่ไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นหรืออยู่ใน comic อัมฮูลุก เป็นไททันที่ถูกกล่าวถึงครั้งแรกในภาพยนตร์ Godzilla King of the Monster ในปี สองพันสิบเก้า ตัวมันได้เปิดเผยใน Godzilla Dominion ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันตื่นขึ้นมาจากเสียงเรียกของคิงกิโดราที่สาธารณรัฐโคมิ ในเวลาต่อมาอัมฮูลุกลุกล้ำอาณาเขตของเบเฮมอธในป่าฝนอเมซอน แต่ถูกก็อดซิลล่าห้ามศึกเอาไว้ นาคิกะเป็นไททันสัตว์จำพวกปลาหมึกที่ปรากฏตัวครั้งแรกในนวนิยายเรื่อง Godzilla King of the Monster ในปี สองพันสิบเก้า และ Godzilla Dominion ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นาคิกะถูกค้นพบว่าซ่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรอินเดียโดยโมนาด และโมนาดก็ได้กักกันมันเอาไว้ให้อยู่บริเวณนั้น มันตื่นขึ้นมาจากเสียงเรียกของคิงกิโดราและหลบหนีออกมาทำลายด่านของโมนาด ต่อมาถูกผู้ก่อการร้ายชาวรัสเซียจับไว้ได้ในตะข่ายยักษ์ ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือจากก็อดซิลล่า ชิโนมุระ เป็นสัตว์ประหลาดปรสิตที่ปรากฏตัวใน Godzilla Awakening ศัตรูทางธรรมชาติของ Godzilla ที่อาศัยในยุคเพอร์เมียนเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน สถานะปัจจุบันถูกกำจัดแล้ว อีก สาม ตัวที่ปรากฏชื่อแต่ไม่ปรากฏตัวให้เห็นได้แก่ อิลาสโมซอรัส ควาซาคอร์ ยามาโตะโนะโอโรจิ และนี่ก็คือแฟ้ม Godzilla Monsterverse คลิปต่อไปเราจะพาไปเปิดแฟ้มของชิน Godzilla โปรดช่วยกดปุ่ม Subscribe และช่วยกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา The Owl File เอาแฟ้มใหม่มาให้ผู้ชมอีกนะครับ